ธนาคารออมสินออกสินเชื่อตัวใหม่กู้ได้สูงสุดคนละ ห้าแสน บาท สินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดเพื่อเป็นการอุปโภคและบริโภค ผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ ปี ดอกถูก กู้ง่าย ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน โดยธนาคารออมสินได้ปล่อยสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดสำหรับบุคลากรในหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ และองค์กรมหาชนที่หน่วยงานส่วนกลางมีข้อตกลงกับทางธนาคาร เพื่อใช้เป็นการอุปโภคหรือบริโภค หรือการชำระหนี้สินอื่นๆ โดยไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน เงื่อนไขและวิธีการสมัครมีรายละเอียดดังนี้ ก่อนอื่นเลยเรามาดูคุณสมบัติของผู้ขอกู้กันก่อน หนึ่ง ต้องเป็นบุคลากรในหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ องค์กรมหาชนที่หน่วยงานส่วนกลางมีข้อตกลงกับทางธนาคารออมสิน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขข้อตกลงของแต่ละหน่วยงาน สอง ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินคืน ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี ยกเว้นข้าราชการอัยการและข้าราชการตุลาการ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาในการชำระเงินคืน ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี สาม ต้องเป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของทางธนาคารออมสิน และ สี่ ในวันที่ขอยื่นกู้ต้องไม่มีภาระสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจของทางธนาคารออมสิน สำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียด เงื่อนไขและวิธีการสมัครในเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วให้เลือกไปที่เมนูสินเชื่อ เลือกลูกค้ารายย่อยและนโยบายรัฐ จะพบกับสินเชื่อตามนโยบายจากทางรัฐบาลมากมาย ให้เราเลือกไปที่สินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิด จะพบกับรายละเอียด เงื่อนไขและวิธีการสมัครดังนี้ จุดเด่นของสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิด เพื่อเป็นการอุปโภคหรือบริโภค หรือใช้ชำระหนี้สินอื่นๆ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน วงเงินกู้สูงสุดคนละ ห้าแสน บาท เลือกผ่อนนานสูงสุดได้ถึง สิบ ปี ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยแบ่งออกเป็น สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง หน่วยงานที่ไม่ขอรับค่าตอบแทน สำหรับผู้กู้ที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารออมสิน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสำหรับผู้กู้ที่ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารออมสิน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีที่ สอง หน่วยงานขอรับค่าตอบแทน สำหรับผู้กู้ที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารออมสิน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้ จุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสำหรับผู้กู้ที่ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารออมสิน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยระยะเวลาโปรโมชั่นต้องจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกห้า นี้เท่านั้น สำหรับวงเงินในการกู้ยืม ระยะเวลาในการผ่อนชำระ และค่างวดในการผ่อนชำระ สามารถคำนวณในเว็บไซต์ของทางธนาคารได้เลย เลือกวงเงินกู้ เลือกระยะเวลาในการกู้ และให้กดคำนวณ ยกตัวอย่างเช่น หากเราขอกู้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท เลือกผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี จะตกผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น หรือหากขอกู้อยู่ที่ ห้าแสน บาท ผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี จะตกผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ในส่วนของช่องทางการสมัครสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิด สามารถสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หลังจากนั้นให้ทำการกรอกชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล เลือกหน่วยงานต้นสังกัด เวลาที่สะดวกให้ติดต่อกับ เลือกสินเชื่อที่เราสนใจ จังหวัด อำเภอ และสาขา หลังจากนั้นให้ทำการกดยินยอมให้พนักงานติดต่อกลับ และทำการกดสมัครใช้บริการได้เลย เมื่อทำการกดสมัครเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม วัน จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อกลับมา เพื่อนัดเราไปทำสัญญาที่ธนาคาร และรับวงเงินตามที่เรายื่นกู้ไป สำหรับใครที่มีข้อมูลสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสิน ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร ศูนย์สอง สองเก้าเก้า แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ